และนี่คือเพชรขอเล่า รายการข่าวในรูปแบบ Podcast กับข่าวสั้นๆและสาระน่ารู้ที่จะมาสรุปให้คุณได้ฟังภายในไม่เกิน 10 นาที เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับที่ฟังผ่านทาง Podcast เนาะก็ต้อนรับเข้าสู่เพชรขอเล่าครับ episode ที่ 3 นะฮะวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 อยู่กับผมครับ Phet Siriphong Suwanpraphak ครับก่อนอื่นนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามใน Channel ของผมด้วยนะครับ episode ที่ 3 นี้นะครับก็ ยังคงอยู่กับกระแสที่คนกำลังให้ความสนใจกันอยู่เนาะวันนี้เราหยิบประเด็นเรื่องของ การประชุม APEC กันมาดูกันดีกว่าหลายคนยังไม่รู้เอ๊ะอะไรคือ APEC เขาทำอะไรกันนะทำไมมีปิดถนนด้วยเดี๋ยววันนี้เพชรขอเล่าก็จะขอเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาที่ เรื่องราวน่ารู้ของการประชุม APEC กันดีกว่าเนาะแล้วมาดูกันดีกว่าว่า จะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของ APEC 2022 เนาะ การประชุม APEC เนี่ยนะครับแท้จริงแล้วเนี่ยคือชื่ออย่างเป็นทางการก็คือการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ครั้งที่ 29 นะฮะความสำคัญของมันนะครับเป็นการประชุมในเรื่องของความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เป็นเวทีร่วมมือทางเศรษฐกิจที่ มีการก่อตั้งนะครับตั้งแต่ปี 2532 โดยมีเป้าหมายหลักนะครับในการส่งเสริมการเปิดเสรีการค้าการลงทุนรวมถึงความร่วมมือในด้านของมิติสังคมแล้วก็การพัฒนาในด้านอื่นๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรด้านบทบาทสตรีในเศรษฐกิจการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติการพัฒนาด้านสาธารณสุขรวมถึงความเจริญเติบโตทางด้านของเศรษฐกิจที่มีเรื่องของความมั่นคงของประชาชนในภูมิภาคนั้นๆนะครับ การจัดงานประชุม APEC เนี่ยนะครับก็จะจัดขึ้นในช่วงนะครับตั้งแต่ มี 14-19 พฤศจิกายนโดยจะจัดนะครับที่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งในช่วงที่มีการประชุมนะครับรัฐบาลไทยก็จะประกาศวันหยุด 3 วันเนาะก็คือวันที่ 16 จนถึง 18 พฤศจิกายนครับโดยการประชุมครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะมี ผู้เข้าร่วมประชุมจากหลากหลายประเทศซึ่งมีทั้งหมด 21 เขตเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นแคนาดาเกาหลีใต้รัสเซีย ประเทศไทยนะฮะแล้วก็มีหลากหลายประเทศรวมโอ้โห 21 เขตเศรษฐกิจด้วยกันนะครับก็ มีเขาเรียกว่าประชากรเนี่ยนะครับใน พื้นที่ของ APEC นะครับประชากรรวมกว่า 2,900 ล้านคนหรือประมาณ 1 ใน 3 ของโลกนั่นเองนะครับ การประชุม APEC เนี่ยนะครับถือเป็นการประชุม แบบ face to face ในรอบหลายปี เพราะในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการประชุม APEC ก็จะเกิดอุปสรรคต่างๆ นานาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น สหรัฐอเมริกามีการประกาศสงครามการค้ากับ 15 ประเทศที่สหรัฐขาดดุลการค้าโดยเฉพาะ สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งสงครามการค้าในครั้งนี้เนี่ยนะครับเริ่มต้นโอ้โหเมื่อปีคศ 2018 ทำให้การประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกที่จะต้องมีการหารือกันเพื่อสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่สามารถบรรลุผลการประชุมร่วมกันได้ในปี 2018 ที่ปาปัวนิวกินีเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับ แล้วก็ในปี 2019 เนี่ยนะครับเกิดเหตุความไม่สงบทางการเมืองขึ้นในประเทศเจ้าภาพการประชุมนั่นคือชิลีครับทำให้ในปี 2019 ไม่มีการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกครับ เอากลับมาต่อในเอเปกในประเทศไทยนะครับ กระทรวงการต่างประเทศก็มีการโพสต์ภาพน้องนวลหรือแมวนวลครับซึ่งเป็นแมวพรีเซนเตอร์โปรโมทงานประชุม APEC 2022 นะครับเพื่อ เขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะของการประชุม APEC นะครับแล้วก็เลือกมาสคอตเป็นน้องแมวตั้งชื่อนะครับเป็นแมวนวลหรือน้องนวลนั่นเองนะครับ ต่อไปในช่วงของการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนหรือ APEC เนี่ยนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับก็ได้มีการประกาศแจ้งขอให้ประชาชนเลี่ยงเส้นทางบริเวณโดยรอบศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับช่วง 16-19 พฤศจิกายน ซึ่งก็จะมี บริเวณโดยรอบก็จะได้รับผลกระทบนอกไม่ว่าจะเป็นถนนรัชดาภิเษกบริเวณแยกอโศกมนตรี แยกพระราม 4 ถนนดวงพิทักษ์ตลอดสายเนี่ยนะครับก็จะมีการงดใช้เส้นทางตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ ถนนเพลินจิตขาเข้าถนนวิทยุตั้งแต่แยกเพลินจิตแยกสารสินถนนราชดำริฝั่งขาเข้าตั้งแต่แยกราชประสงค์แยกราชดำริซอยต้นสนตลอดสายซอยร่วมฤดีตลอดสายก็จะมีการงดใช้เส้นทางครับ ตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึง 6 นาฬิกาของวันถัดไป มีการจัดเดินรถแบบทางเดียวหรือวันเวย์ตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเช้าของอีกวันนะครับในถนนราชดำริขาออกตั้งแต่แยกราชดำริแยกราชประสงค์ถนนวิทยุขาออกช่องคู่ขนานตั้งแต่แยกสารสินแยกเพลินจิตและถนนเพลินจิตฝั่งขวาตั้งแต่แยกใต้ด่วนเพลินจิตแยกราชประสงค์ สำหรับในส่วนของรถไฟฟ้า MRT ครับก็จะหยุดให้บริการที่สถานีศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยจะไม่มีการจอดรับส่งผู้โดยสารในสถานีในวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนเวลา 18 นาฬิกาครับ ส่วนสวนเบญจกิติครับก็จะปิดให้บริการนะครับวันที่ 14 ถึง 19 พฤศจิกายนครับเนื่องจากสวนดังกล่าวอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็เป็นที่ตั้งของฝ่ายความมั่นคงและเป็นสถานที่ที่อาจจะมีความเสี่ยงใกล้กับจุดที่มีการประชุมกันจึงต้องมีการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดครับ การประชุมครั้งนี้ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพประเทศไทยจะได้อะไรบ้างนะครับ ในส่วนของรองศาสตราจารย์ดร.ปิติแสงขออภัยครับปิติศรีแสงนามจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ให้ข้อมูลตรงนี้นะครับว่าเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจในประเทศไทยเพราะนอกจากผลการประชุมที่จะเป็นประโยชน์ในระยะยาวในการสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจในกรอบที่ใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็ผลจากการประชุมที่เกิดขึ้นทันทีโดยไม่ต้องรอการประชุมสุดยอดผู้นำนั่นคือตลอดทั้งปีมีคณะของ 21 เขตเศรษฐกิจเอเปกทุกระดับ ที่มาประชุมรวมแล้วกว่า 14 คลัสเตอร์นะฮะก็ จะเดินทางเข้ามาประชุมเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้เกิดการขยายตัวแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยไปสู่เวทีโลกได้ดีอีกด้วยนะครับเอาละนี่ก็คือเรื่องน่ารู้ในเรื่องของ APEC 2022 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ เอาละเวลาเหลือ ไม่พอเนาะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเจาะไปที่เรื่องน่ารู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ APEC 2022 ไปเลยละกันเนาะนะฮะ ในช่วงที่มีการประชุม APEC เนี่ยนะครับก็มันจะมีในส่วนของผู้คนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆกับศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยนะครับทางตำรวจครับทางสน.ลุมพินีครับก็ได้มีการขยายเวลาลงทะเบียนทำบัตรผ่านเส้นทางปิดการจราจรในช่วงประชุม APEC เนี่ยนะครับขยายไปจนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งการทำบัตรผ่านนะครับก็จะทำให้เฉพาะลูกบ้านและผู้ที่พักอาศัยที่เป็นตกค้างนะครับเนื่องจากก่อนหน้าที่มีการประกาศเนี่ย จำนวนผู้ที่มาต่อคิวขอรับบัตรผ่านเนี่ยนะครับโอ้โห มันไม่พอจริงๆเลยต้องมีการขยายระยะเวลาไปจนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ ก็มีการยกเว้นเนี่ยนะครับกลุ่มไรเดอร์และวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ อาจจะมีบางคนอาจจะไม่ได้รับบัตรผ่านเนี่ยนะครับก็ เพราะว่าอยู่ในเขตในพื้นที่ที่เขามีการจัดประชุมนะครับเนาะก็ ขยายไปจนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะครับ เอาละครับและนี่ก็คือเพชรขอเล่าใน episode ที่ 3 หลายเรื่องที่ เนาะอยากจะเล่าต่อแต่ว่าเวลาไม่พอจริงๆนะครับ เดี๋ยวใน episode หน้าครับเราก็มีเรื่องราวหลากหลายที่เป็นกระแสที่พูดถึงเนาะจะมาเล่าต่อนะครับเอาละอย่าลืมนะครับถ้าชอบ Podcast นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามใน channel ของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใน episode หน้านะครับ วันนี้ผม Phet Siriphong Suwanpraphak ลาคุณผู้ชมออกเข้าไปครับลาคุณผู้ฟังไปแล้วครับ สวัสดีครับ ติดตามรับฟังเพชรขอเล่า รายการข่าวในรูปแบบ Podcast กับข่าวสั้นๆและสาระน่ารู้ที่จะสรุปให้คุณได้ฟังภายในไม่เกิน 10 นาทีเป็นประจำทาง YouTube Channel แห่งนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ